นี่คือสคริปต์รีวิวสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Crown ความยาว แปดร้อย คำในภาษาไทยพร้อมการชวนกดติดตาม Ahsan's Garage Review สองพันยี่สิบห้า Toyota Crown รุ่นใหม่ล่าสุดถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ เมื่อมองภายนอกดีไซน์ที่โดดเด่นของ Toyota Crown ปี สองพันยี่สิบห้า สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างความสง่างามและความสปอร์ต เส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดแบบบางคมให้ความรู้สึกพรีเมียม ฝากระโปรงหน้าและกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่กว้างและล้ำสมัย ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่ออยู่บนถนน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่เพิ่มความสวยงามและเสริมความมั่นคงในการขับขี่ ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมพร้อมระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทาง ให้ความสะดวกสบายแม้ในการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ จอแสดงผลกลางขนาดใหญ่รองรับระบบความบันเทิงที่ครบครัน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทำให้ผู้ขับควบคุมระบบต่างๆได้ง่ายดายโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมมอบประสบการณ์ฟังเพลงที่สมบูรณ์แบบ Toyota Crown สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังแบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงให้กำลังรวมที่ตอบสนองได้รวดเร็วและประหยัดน้ำมัน การขับขี่มีความนุ่มนวลและเงียบสงบ ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้รองรับทั้งความสบายและความมั่นคงบนถนนความเร็วสูง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยเพิ่มความมั่นใจในสภาพถนนที่หลากหลาย ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Crown สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า และการตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนรถออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย รวมถึงกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถรอบทิศทางเพื่อความปลอดภัยสูงสุด สมรรถนะการขับขี่ของรุ่นนี้ยังโดดเด่นด้วยโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลายแบบ เช่น Eco Normal และ Sport ให้ผู้ขับเลือกตามสไตล์การขับและสภาพถนน ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ใหม่ทำงานได้อย่างราบรื่นและเพิ่มความประหยัดน้ำมัน ระบบกันสะเทือนแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหน้าและมัลติลิงก์ด้านหลังช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นคงและมีความสบายในการขับทางไกล ดีไซน์ด้านหลังของ Toyota Crown ใหม่ดูทันสมัยด้วยไฟท้ายเลดแบบยาวตลอดแนวเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับในเวลากลางคืน ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยว ภายในยังมีฟีเจอร์เทคโนโลยีล้ำสมัย เช่นระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่องต่อ ยู เอส บี หลายตำแหน่งและระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายในรถที่ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถใช้งานออนไลน์ได้ทุกที่ แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลการขับขี่ที่ชัดเจนและปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการ Toyota Crown สองพันยี่สิบห้า ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมด้วยระบบไฮบริดที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำและรองรับมาตรฐานมลพิษที่เข้มงวด การออกแบบที่คำนึงถึงประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ยังช่วยเพิ่มความประหยัดพลังงานและลดเสียงลมเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง สำหรับผู้ที่มองหารถซีดานหรูที่มาพร้อมสมรรถนะยอดเยี่ยม เทคโนโลยีทันสมัยและความสบาย Toyota Crown สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ความพรีเมียมทั้งภายนอกและภายในทำให้รุ่นนี้โดดเด่นในตลาดรถระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือนำไปท่องเที่ยวทางไกล รถรุ่นนี้สามารถตอบสนองความต้องการได้ครบถ้วน ท้ายที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage Review เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารเกี่ยวกับวงการยานยนต์และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสเปคและฟีเจอร์ของรถรุ่นต่างๆ การกดติดตามของคุณจะช่วยให้คุณไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจและช่วยสนับสนุนให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาคุณภาพสำหรับแฟนๆที่รักรถทุกคน